แม่น้ำของเรานะครับที่บางคล้านะครับแล้วก็แม่น้ำบางปะกงจะมีวัตถุดิบที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เป็น international อยู่แล้วนะครับก็เลยเอามายกระดับอาหาร low quality จริงๆมาเปลี่ยนรูปแบบการเสิร์ฟให้เป็น fine dining ในวันนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับอาจจะเป็นเทคนิคการใช้ การทำเหมือน lobster bisque นะครับการทำสต๊อกกุ้งขึ้นมานะครับเพราะโดยปกติแล้ว ชาวบ้านเวลาปรุงต้มยำกุ้งนะครับจะใช้น้ำเปล่าแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงเข้าไปเราอยากจะแชร์ไอเดียให้กับชาวบ้านที่เป็น low quality จริงๆโดยการใช้เปลือกกุ้งหัวกุ้งมันกุ้งต่างๆแล้วใช้เทคนิคอาจจะเคี่ยวนิดหน่อยมันจะเพิ่มความหอมเพิ่มมูลค่าได้ นี่นะครับอันนี้จะเป็นส่วนประกอบของน้ำซุปนะครับด้านในจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพริกแห้งหัวหอมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีตัวเนื้อกุ้งเปลือกกุ้งนะครับให้น้ำมันขึ้นไปถึง200องศานะครับ เทคนิคนี้นะครับจะทำให้ต้มยำนะครับมีความหอมนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็น processing ของการ decoration จานแล้วนะครับอันนี้ก็จะได้ result ออกมาเป็นอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อกุ้งนะครับที่เราไป roll เหมือน sausage นะครับแล้วก็หั่นออกมาแล้วก็ไป grill นะครับให้เป็นเหมือนเทคนิคเหมือน lobster เลยครับกุ้งธรรมดาจาก low quality ของจังหวัดฉะเชิงเทราจริงๆนะครับหาได้ทุกอำเภอเลยครับแล้วก็เอาไป sear ให้ขึ้นสีนะครับเป็น browning reaction นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น chili floral นะครับที่ทำจากตัวมันกุ้งที่เรามีน้ำตาลไอซิ่งมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเนยนะครับแล้วก็จะมีตัวมันกุ้งนะครับ shrimp bisque ที่เราทำสต๊อกกุ้งนะครับที่เคี่ยว3ชั่วโมงเราจะได้เหลือเพียงเท่านี้ครับมันจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากๆมี oil ของสมุนไพรแล้วก็ oil ของตัวของเปลือกมันกุ้งอะไรต่างๆนะครับ flavor จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับครับอันดับแรกนะครับเราก็เอาเนื้อกุ้งนะครับที่เรา sear นะครับ เพื่อจัดจานนะครับ เอา edible flower นะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะราดน้ำซอสแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเป็น fine dining ได้เลยครับ ต้มยำกุ้งทาราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เมนูหมูหงเป็นเมนูที่หาทานยาก ซึ่งหายไปจากฉะเชิงเทรานานมากค่ะ รสชาติเข้าถึงง่าย ทานได้ทุกเพศทุกวัย เหมาะแก่การนำมาดัดแปลงค่ะ จากเมนูหมูหงดั้งเดิมนะคะ เรามาต่อยอดด้วยการทำซาลาเปาค่ะ เพราะซาลาเปาสามารถทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้าถึงได้พกพาสะดวกซื้อเป็นของฝากได้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำไส้หมูหงค่ะ น้ำมันหมู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงกระเทียมรากผักชีที่สับไว้ค่ะ ผัดให้หอม จนมีสีเหลือง ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผัดจนน้ำตาลมีกลิ่นไหม้นะคะ พอน้ำตาลมะพร้าวมีกลิ่นไหม้ เราก็ใส่ด้วยซอสปรุงรส 60 กรัมค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่หน่อไม้แห้งที่เราแช่น้ำไว้ 150 กรัมค่ะ ตามด้วยสันคอหมู 300 กรัมค่ะ ผัดต่อจนหมูพอสุกนะคะ เราเติมน้ำเปล่า 500 ml ค่ะ หลังจากนั้นเคี่ยวไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ พอเคี่ยวครบ 1 ชั่วโมงก็จะได้ไส้หมูหงแบบนี้แล้วค่ะ เรามาเริ่มที่ส่วนผสมของแป้งกันนะคะ นมสด 250 ml ค่ะ ยีสต์หวาน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัมค่ะ คนให้เข้ากัน พักทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ มาที่ส่วนผสมของแป้งนะคะ แป้งสาลีค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ หลังจาก 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมของนมลงไปในแป้งค่ะ ค่อยๆทยอยเทนะคะ นวดต่ออีก 5 นาทีค่ะ การใส่น้ำมันพืชช่วยให้แป้ง นิ่มฟูค่ะ ทำให้แป้งเนียนขึ้น เมื่อเรานวดแป้งเสร็จแล้ว ทิ้งแป้งไว้อีก1ชั่วโมงค่ะ หลังจากเราปั้นซาลาเปาเสร็จ พักแป้ง 15 นาทีแล้ว นำขึ้นนึ่งด้วยไฟแรง 12 นาที พอเรานึ่งครบ 12 นาที เราก็จะได้ซาลาเปาแบบนี้ค่ะ เปาหมูผงซีดพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อีกแบบหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ ก็คือซาลาเปาเปิดหน้า เราสามารถผ่าใส่ไส้แล้วตกแต่งให้สวยงามได้ เราจะมีซอสพิเศษของทางร้านนะคะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรานี่แหละค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติในการทานอีกแบบหนึ่งนะคะ
นำวัตถุดิบของอำเภอมาใช้เพื่อที่จะ ให้เป็นยกระดับให้เป็นของอำเภอบางน้ำเปรี้ยว แล้วก็ไปถึงจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปถึงร้านอาหารประจำจังหวัดหรือร้านอาหารต่างๆ แล้วก็จะต่อยอดไปถึงระดับประเทศได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาตำน้ำพริกแกงกันเลยนะครับ โดยที่จะนำกระชายที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็พริก อันนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยพริกที่เราเตรียมไว้4เม็ดนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อมันใกล้ละเอียดแล้วเราจึงเติมกะปิลงไปนะครับ ตำต่อไปเรื่อยๆจนใกล้ละเอียดนะครับ พอเสร็จเราจะใส่เนื้อปลาที่เราต้มนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำแกงมันข้นขึ้นนะครับ และมีรสชาติดีขึ้น ต้องใจเย็นๆนะครับ การทอดปลาคนไม่ได้นะครับถ้าขณะใส่ลงไปปั๊บคนจะทำให้ปลามันเละนะครับ นำน้ำพริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับ เตรียมไว้ใส่ลงไป ตามด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำปลาน้ำมะขามนะครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราก็เอาไหลบัวที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไปครับ อ๋อต่อหนึ่งชามใช้ไหลบัวประมาณ150 กรัมครับ พอเสร็จแล้วปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ดับไฟยกขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเคี่ยวไปนานไปไหลบัวจะไม่กรอบนะครับ ต่อจากนั้นเราก็นำปลาสลิดที่เราทอดไว้นะครับ ใส่ลงไป ครับเชิญนะครับใครที่อยากจะ มาลองทานแกงส้มไหลบัวปลาสลิดทอด ก็มาทานที่โรงแรมสัปยะ โฮเทลบายโลตัสวอลเล่นะครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราของเราเนี่ยมีมะพร้าวค่อนข้างเยอะ แล้วก็จุดเด่นของเค้ก ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเนี่ยก็คือมันคล้ายๆกับขนมจาก ซึ่งเป็นเมนูของฝากยอดนิยมของคนที่มาวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ ตัวนี้คือเราเลยนึกถึงตรงนี้ว่าถ้าเราเลือกเมนูนี้เนี่ยลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมเนี่ยสามารถจะ เป็นของฝาก กลับไปให้กับทุกคนได้ในการ ยกระดับของเมนูหรือการดัดแปลงของเมนู รสชาติมันทานง่าย ทานได้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวฐานของเค้กกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขนมบ้าบิ่นนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อตอนแรกนะคะ เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ลงใส่ในพิมพ์ค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะนำไปจี่ในกระทะนะคะ เพื่อเป็นเบสกลางของตัวเค้กค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะจี่ในกระทะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ มีความหอมของกลิ่นกระทะนะคะแล้วก็กลิ่นแป้งนะคะแล้วตัวนี้เดี๋ยวเราจะนำมาเป็นส่วนประกอบของตัวเค้กค่ะ ค่ะต่อไปเป็นขั้นตอนของการทำซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ80 กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ1/4ช้อนชาค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ30 กรัมค่ะ คนแป้งให้ละลายนะคะ ตัวซอสนะคะครีมเนื้อจะมีความเหนียวนะคะแล้วก็มีความ จะบอกไงดี ค่ะตอนนี้ซอสเราก็ได้ที่แล้วนะคะต่อไปเราจะใส่มะพร้าวน้ำหอมนะคะลงไปค่ะ กวนให้ซอสนะคะมีความหนืดนะคะ ในลักษณะนี้นะคะคือให้ไม่ไหลเป็นสายไม่ไหลเป็นสายนะคะ พร้อมแล้วต่อไปเราก็จะไปแต่งหน้าเค้กค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะด้วยตัวบัตเตอร์ครีมนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเรามาลงซอสกันนะคะ เกลี่ยซอสนะคะให้ทั่วหน้าเค้กนะคะ เลือกชิ้นเนื้อมะพร้าวที่มีชิ้นอ่อนนะคะให้ มีความนุ่มนะคะ เวลาเราจับแต่งหน้าเค้กนะคะมันจะได้ม้วนง่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาตกแต่งด้วยทองนะคะ เค้กมะพร้าวน้ำหอมบ้าบิ่นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ